สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับตอนนี้พี่ก็ขี่เจ้าอาเจนมาท่องเที่ยวนะตอนนี้วันเนี้ยพี่จะจับเจ้าเล็บยาวนะพี่เห็นตัวเลเวลสูงๆอยู่แถวนี้นะโอเคนี่ก็คือรอให้มันสว่างอีกนิดนึง นะครับ พี่ก็ขี่อาเจนมาสามารถที่จะผลิตอานบนหลังอาเจนได้เลย ใช่ไหมตัวนั้นเล็บยาวใช่ไหม เห็นอยู่ในเงานะ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย อ่ะใช่นะครับอยู่ในน้ำแล้วน่าไงเห็นไหมโอเค เลเวล23นะครับโอเคสีสันสวยงามด้วย เดี๋ยวเรา เริ่มกระบวนการจับเขาเลยแล้วกันเนาะ เจ้าเล็บยาววันนี้เจ้าต้องเป็นของเรา โอเคเดี๋ยวเราตั้งถิ่นฐานกันแถวนี้แล้วกัน ก็ สร้างที่หลับที่นอน โอเคแล้วก็กำแพงอยู่ใกล้ๆด้วยนะต้องระมัดระวังเฮ้ยอย่าเดินมานะ หลังคา แล้วก็ปูที่นอนเลย โอเค อ่ะ แล้วเราก็หลับนอนกันอุ๊ยหลับไม่ได้อยู่ใกล้อันตรายนะ ตรงนี้น่าจะหลับได้นะโอเค ตื่นมาน่าจะสว่างจ้าแล้วนะเพราะว่าตั้งเมื่อกี้ตอนเช้ามืดโอเคสว่างจ้าเลย เอาละเดี๋ยวเราก็เริ่มกระบวนการจับเจ้าเล็บยาวแล้วก็ขึ้นก้อนหินก้อนนี้แหละสูงหน่อยนะ อันตรายนะครับเจ้าเล็บยาวตัวค่อนข้างจะใหญ่นะ และคล่องตัวด้วย ฮึบโอเคไม่ตก มา เล็บโอ้โหไปไกลเลยอ่ะ ยิง ดอกแรก โค้งๆไปโดนไหม ไม่โดนนะโค้งอีกดอกหนึ่ง เฮ้ยเหมือนโดนเหมือนโดนเหมือนโดน โอเคโดนนะครับมันเห็นเราแล้ว มันกำลังหาทางมาใกล้ๆเรา มาแล้ว ไม่โดน โดนอยู่ โอเค ปึ๊บ โอ้โหมันเอ้าไปขี่อาเจนทำไมเนี่ยเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเรา หา ต้องกระโดดดีๆห้ามล่วงนะ โอเคตอนนี้โคล จัดไป มันขวนเราไม่ถึงนะครับ ชัยภูมิเหมาะมากใส่ไปรัวๆใส่ไป เริ่มจะหนีแล้วใช่ไหม เริ่มหนีแล้วเราก็ลงไปล่าสิครับ โหมันวิ่งเร็วอะ ปึ๊บโอเคโดน ใส่ไปอีก นอนได้แล้ว นอนได้แล้ว โอเคนะครับนอนแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเอา เป่าอาเจนมานี่ เร็ว เราก็ยัด หยุดอาเจนอาเย็นหยุด เอาแครอทมา เฮ้ยลงมาดิ ไปไหนล่ะเนี่ย รีบอยู่ขอแครอทหน่อยอาเจน โอเค เอาไปยัดเลย ปึ๊บ เข้าสูตรไหมเข้านะครับโอเคกินรัวๆเลย เยี่ยมเดี๋ยววันนี้เราจะได้ขี่เจ้าเล็บยาวและอานพร้อม ผลิตอานเลย โอเค เสร็จแล้วหรือยัง โอเคนะครับกินแบบรัวๆ น่าจะได้อยู่ อานน่าจะเสร็จแล้วนะ ผลิตอานจากเจ้าอาเจนได้เลยโอเคถ้าฟื้นมาก็ใส่อานได้แล้ว ขอกินน้ำหน่อยเมื่อกี้เหนื่อย โอเค กินอาหารไปด้วย มันก็กินแครอทนอนสลบกินแครอทไปนะครับ เบอร์รี่ มา ใกล้แล้วเกินครึ่งแล้ว แครอทน่าจะพออยู่นะ เราก็กินเบอร์รี่ไป โอเค ใกล้แล้วใกล้แล้วกินแบบรัวๆอีกนิดเดียวนะใกล้จะเป็นของเราแล้วเจ้า therizinosaurus หรือเจ้าเล็บยาว ฟื้นมาได้ แล้วโอเคครับฟื้นมาแล้วนี่สีสันสวยเลยใส่อาน ปึ๊บ แล้วก็ เป่าหยุด โอเค ขี่เลย ไปอาเจนตามมา เดี๋ยวเราจะขี่เจ้าเล็บยาวเนี่ยกลับบ้านเลย ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับเจอคู่ต่อสู้ถ้าไม่หนักหนาสาหัสเกินไปเนี่ยไม่มีปัญหา เก็บที่นอนก่อน ขอเก็บหน่อย เอ้ย อะไรเนี่ย เก็บที่นอนสิ โอเค แล้วก็ เหมือนมีตัวอะไรอะ มีอะไรไหมโอ้โหไอ้ดิโล มานี่ฟาดซะ ดิโลโอ้โหเห็นไงเจอเล็บยาวตะปบหลับไปเลย โอเคแล้วก็รื้อฝ้าเพดานก่อนเลย แล้วก็กำแพง3ด้าน โอเค ต่อไปก็จะฟาร์มไฟเบอร์ง่ายแล้วนะเพราะว่าเล็บยาวเนี่ยฟาร์มไฟเบอร์ กับไม้เนี่ยดีมากเลยอะ่ะ โอเคพร้อมป้าขี่เล็บยาวกลับบ้านกันดีกว่าฝากของไว้หน่อย ไปได้เวลากลับบ้านไปเลยเล็บยาวลุยสเตโกตัวนี้เอาไงดี ไปดีกว่า ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเรานะสเตโก นั่นไง สามเขาดีกว่าไหม ลองไขว้ดูดิ ฟับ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  ฟับฟับ เรียบร้อยครับสามเขาก็นอนได้โอ้โหแข็งแกร่งโจมตีหนักนะ คราวนี้ไม่ต้องเดินไปไม่ต้องกลัวอะไรเลยอะ ฟาร์มเบอร์รี่ไปหน่อย ถ้ากดลงเนี่ยฟาร์มเบอร์รี่ถ้ากดขึ้นจะฟาร์มไฟเบอร์นะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลง เอ้ย ฟับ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 เรียบร้อย โอ้โห มา ขอฟาร์ม พาราซอเหรอไม่ใช่คู่ต่อสู้ไอ้ข้างหน้านะดิโปโดคัสนะครับมาเลย ไฮเวลดีฟับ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  ฟับฟับแถมมันไม่ทำ damage เราด้วย สบาย ฟาร์มเลเวลได้เลยนะ อ้าวหนีแล้วใช่ไหมหนีแล้วใช่ไหมอ้าวนอนไปกระเด็นด้วย ข้างหน้ามีเจ้าสไปโน มาลองดูสไปโน ตีไปซะฟับฟับอาเจนช่วยด้วย สองแรงแข่งขันเอาหนีแล้วนะเนี่ย เฮ้ย โหหนีง่ายจังเลยโหเราเดินตามไม่ทันนะมันเร็วจัดอ่ะ เอาแล้วอาเจนจะไป ไม่หยุดเลยอาเจนนี้ อ่ะมันกลับมานะมันกลับมา มันวกกลับมา มาทางนี้มาทางนี้ขอฟาดหน่อย มาทางเข้าทางเล็บหน่อยดิ เอามันติดก้อนหินโอเค ข้างหน้าก็มีสไปโนยนะ มา ขอขวนหน่อยเรียบร้อยครับโอ้โหสไปโนยังนอน ข้างหน้าสไปโนกับบอนโต้นะ เราขอเข้าโอ้โหโดน หางบอนโต้ฟาดขอแจมหน่อยดิ นี่แน่นี่แน่ เรียบร้อยนะครับสไปโนเหลือบอนโต้ลองดู ฟับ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  โอ้โหฟับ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 โอเค ฟับฟับเรือเราลดครึ่งแล้วนะฟับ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 อ่ะมันหนีแล้วมันหนีแล้ว เรียบร้อยครับบอนโต้ยังนอนโอเคเพิ่มพลังโจมตีมา อีกโอเค เน้นพลังโจมตีเลยทีนี้ เดี๋ยวเราก็กินให้เลือดมันเพิ่มนะกินพวกเบอร์รี่ไป กินเบอร์รี่ไป โหเลือดไม่ค่อยเพิ่มเท่าไหร่อ่ะ ไปเดินไปกันต่อดีกว่า สบายสบาย ถ้าไม่หนักหนาจริงๆไม่เป็นไร เจ้าเล็บยาวเราแข็งแกร่งเลเวลค่อนข้างจะสูงด้วย เดินค่อนข้างจะเร็วด้วยนะ อ๋อมีเบอร์รี่ให้ฟาร์มไหมเนี่ย เดี๋ยวฟาร์มเบอร์รี่สักหน่อยดีกว่า ฟาร์มเบอร์รี่สักหน่อย แล้วก็เราก็จะได้กินไปด้วยเนาะ โอเคกดลงนะครับฟาร์มเบอร์รี่ข้างหน้ามีเจ้าบาริออนิกนะเอา raptor ก่อนละกัน raptor ก็สามเขาปั๊บปั๊บเฮ้ย ปั๊บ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 เรียบร้อยทั้งคู่เรียบร้อยไป โอเค ตอนนี้ก็ โอ้ย raptor มา raptor มา raptor โอ้โหกระเด็นไปเลยนอนไป สามเขาสองตัวไม่เป็นไรเราไปดีกว่า เลือดเราครึ่งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะเดินกลับไปที่บ้านเลย อีกสักพักหนึ่งนะครับถึงจะเจอที่บ้านนะ ฟาร์มเบอร์รี่อีกหน่อยระหว่างทาง ไม่มีตัวอะไรมา ขอฟาร์มอีกนิดนึงดิ โอเค มาเลย เดินไปเรื่อยๆ อีกสักพักนะครับกว่าจะถึงบ้านเราแล้ว ตอนนี้มาลานโล่งๆแล้ว ไอ้ดิโลดิโลโอเคไป ต่อนี่ฟาร์มเบอร์รี่ไป ฟาร์มได้ทั้งเบอร์รี่ฟาร์มได้ทั้งไม้ ต่างๆเลยนะ สบายเลย เมื่อเรามีเจ้าเล็บยาวอยู่ในมือแล้วสบาย เพิ่มพลังโจมตีไป อุ๊ยตัวอะไรเนี่ยโอ้โหไอ้ raptor นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เรียบร้อยครับนอนไป ไปกันต่อ ขอฟาร์มเบอร์รี่หน่อย โอเค ไปกันต่อ โอเค ไปกันต่อนะครับ ข้างหน้าก็จะถึงบ้านเราแล้วนะ มีตัวอะไรให้ไขว้อีกไหม ไม่มีละไป เดี๋ยวเราไปถึงที่บ้านกันเลยดีกว่า ข้างหน้าก็จะขึ้นเนินไปยังบ้านเราแล้ว มีตัวอะไรตามมาไหม ไม่มีนะ รอ stamina ขึ้นนิดนึงไปกันต่อเลย ฮึบ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงบ้านละ เดินทางกลับมาอย่างยาวนาน ไม่มีตัวอะไรนะมีสามเขาสบายสบาย สบายสบาย เดี๋ยวเราฟาร์มต้นไม้สักหน่อยดีกว่าฟาร์มไม้ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับฟาร์มไม้ มีต้นไม้ข้างล่างนะ ฟาร์มไม้กลับบ้านก่อนนิดหน่อย โอเค นี่ถ้ากดขึ้นนะครับฟาร์มไฟเบอร์ได้เลยนะนี่ ใช้เล็บแบบคนควรเล็บอะแล้วก็ฟาร์มไฟเบอร์ โอเคข้างหน้าถึงบ้านแล้ว นี่ตรงนี้ไฟเบอร์เยอะขอเก็บไม้แล้วก็ไฟเบอร์ ตรงนี้ก็ไฟเบอร์ ตรงนี้ก็หญ้าเยอะนะหายไปหมดแล้วตอนนั้นเราเก็บมือไปนะตรงนี้ฟาร์มได้อยู่โอเคตอนนั้นเก็บมือไม่ได้ โอเค ตรงซอกเขา ฟาร์มไปไฟเบอร์ คราวนี้ก็ฟาร์มไฟเบอร์แบบสบายเลยนะตอนนั้นพี่ใช้มือเก็บเนาะ โอเคถึงบ้านเราแล้วกดอาเจนหยุดไป จอดเลย เรียบร้อย และแล้วเราก็ได้เจ้า therizinosaurus มาครอบครองหรือเจ้าเล็บยาวนะครับนี่สีสันค่อนข้างจะสวยเลยนะสีน้ำเงินเลย โอเคเนี่ย ทิ้งอุปกรณ์ก่อน ก็สังเกตนะครับ ไฟเบอร์ได้มาเพียบเลยแล้วก็ไม้ด้วย โอเค ทิ้งไป เนี่ยได้มาเพียบเลย แล้วฟาร์มหนังได้ด้วยนะฟาร์มหนังกับฟาร์มเนื้อ เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่พี่จับมาไว้ในสวนเนาะในบ้านพี่ ใช้งานค่อนข้างจะดีนะครับเก็บพวกอะไรเกี่ยวกับไม้เนี่ยได้ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ อย่างเท่เจ้าเล็บยาว therizinosaurus โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ